สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คันนี้คือหรูมากๆเนาะลูกค้าเราอยู่กับ Toyota นะคะ Alphard สองจุดห้า SC Package ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ขับใช้งานไป เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะมาพร้อมกับราคานะคะ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ตัวรถคือหรูหรามากๆนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาคือโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะสำหรับตัว Toyota Alphard นะคะ ลูกค้าตัวไฟเนาะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ไฟคือโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แอล อี ดี คู่หน้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะ ตัวยางลูกค้าลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีให้นะคะ ตรงฝั่งกระจกทั้งสองด้านของตัวรถนะคะ แบบนี้นะคะ ที่จะเปิดของเขาค่ะ เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มี smart keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ลูกค้า ตัวรถเพิ่งเข้ามาถึงกันวันนี้เลยนะคะ สภาพที่ได้มาคือสวยงามมากๆ พร้อมส่งมอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกเลยเนาะ กระจกเป็นกระจกแบบออโต้สี่บานแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเช่นกันค่ะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ ในส่วนของตัวนี้มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Start มาให้นะคะ แล้วก็ตัวฝาหลัง Power Door นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยพวงมาลัยของเขามีแอร์แบ็กให้แบบนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึง cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ ลูกค้า ทางด้านเรือนไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รถเพิ่งรับเข้ามากันเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัว แอร์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ ลูกค้าแอร์เย็นมากๆนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ค่ะ มีเบรกโฮแล้วก็เบรกมือก็ลื่นเท่าไหร่ก็ลื่นสะบัดก็มีเช่นกันค่ะ รวมไปถึงมีตัว Eco Mode มาให้นะคะ ทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวรถของเขาคือหรูหรามากๆนะคะ ตัว ที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะทั้งคันเลยเนาะตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ภายในห้องโดยสารลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วยกันนะคะ ตัวคู่หน้าของเขาค่ะเป็น หัวบิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ สีดำแบบนี้เดินได้สีขาวแบบนี้นะคะตัวนี้มีทั้งจอกลางแล้วก็สลูปมาให้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของตัว Toyota Alphard นั่นเองนะคะ ลูกค้าคือ ตัวรถสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อเข้ามาดูหน้างานกันได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกทางเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้นะคะ ทางด้านหลังของตัวรถมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวกล้องหลังและกล้องอของเรามีให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะคะเปิดมานะคะ ด้านหลังของเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้สำหรับวางสัมภาระแบบนี้ได้เล็กน้อยนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถพับเบาะได้นะคะ นี่นะคะหรูหรามากๆนะคะ เป็นเหมาะสำหรับรถ วี ไอ พี รถสายผู้บริหาร หรือว่าสำหรับลูกค้าที่ ชอบเดินทางนะลูกค้าสำหรับคันนี้คืออเวลาเดินทางเนี่ยหายเหนื่อยกันแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะนี่นะคะ ก็ตัวรถคือสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าเหมาะสำหรับ ตัวตัว Toyota Alphard แบบนี้นะคะ ลูกค้าคือดอกยางแน่นๆ แบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ว่าสภาพคือสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ก็มีแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารให้นะคะ แล้วก็ตัวรถคือหรูหราแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะลูกค้าดูเป็นตัวอ่าตัวท็อปสุดแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้สำหรับตัว Alphard หยกมีประมาณ สี่ถึงห้า คันได้นะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะ กับเซลล์หยกค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถ add แล้วก็ทักมาสอบถามได้เลยพร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ